สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวถูกตำรวจตีสนิทจนหลงรักโดนยืมเงินกว่า1 ล้านไม่ได้คืนวันที่ 28 มิถุนายน 65 นางสาวเอนามสมมุติอายุ 44 ปีแม่ค้าย่านหลักสองเดินทางนำหลักฐานเข้าปรึกษาเพื่อขอความช่วยเหลือกับสื่อมวลชนพร้อมเอกสารสลิปการโอนเงินกว่า 300 ครั้งตั๋วจำนำเครื่องเพชรเครื่องทองมูลค่ารวมกว่า 300,000 บาทและเอกสารการสนทนาทางไลน์กับตำรวจยศ 10 ตำรวจโทงานจราจรของสถานีตำรวจนครบาลแห่งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการเดินทางร้องกับหน่วยงานต้นสังกัดหลายหน่วยงานทั้งสถานีตำรวจนครบาลและกองบังคับการรวมถึงจเรตำรวจแต่กลับได้รับการตอบกลับว่าเป็นโทษวินัยไม่ร้ายแรงและยังไม่ได้รับการชดใช้เกี่ยวกับทรัพย์สินของตนเองที่ถูกนำไปใช้หนี้สินแทนนายตำรวจคนดังกล่าวมูลค่ารวมกันแล้วกว่า1 ล้านบาทและรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมผู้เสียหายระบุว่ารู้จักกับตำรวจนายนี้เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2563 เนื่องจากจอดรถขายของอยู่ย่านหลักสองจึงถูกล็อกล้อรถยนต์จากนั้นตำรวจนายนี้ได้เข้ามาตีสนิทก่อนที่จะคบหากันและยืมเงินโดยอ้างว่าจะนำไปใช้หนี้ออนไลน์ด้วยความเชื่อใจว่าเป็นตำรวจจึงโอนเงินไปให้ครั้งละ 3,000 บาทถึงหลักหมื่นบาทและนายตำรวจคนดังกล่าวได้ขอยืมอยู่ตลอดรวมจำนวนการโอนประมาณ 200-300 ครั้งจนตนเองขาดสภาพคล่องด้านการเงินจึงต้องนำเครื่องเพชรเครื่องทองไปจำนำ 13 ครั้งโดยแต่ละครั้งตำรวจนายนี้จะเป็นคนเข้าไปจำนำและนำตั๋วจำนำคืนมาให้ก่อนที่จะเอาเงินไปกระทั่งเมื่อปีที่แล้วได้ทวงถามขอเงินคืนเพราะต้องการนำเงินไปจ่ายค่าเทอมให้กับลูกแต่ก็ถูกปฏิเสธมาโดยตลอดอีกทั้งที่ผ่านมาก็เห็นพฤติกรรมของตำรวจนายนี้เสพติดซึ่งตนเองเคยเห็นทั้งอุปกรณ์การเสพในห้องแต่ไม่มีภาพหลักฐานของตำรวจนายนี้เพราะไม่กล้าถ่ายเก็บเอาไว้นอกจากนั้นตำรวจนายนี้ยังเคยให้โอนเงินจากบัญชีตัวเองไปให้กับเพื่อนตำรวจในสน.อีก 5 คนครั้งละหลักพันถึงหลักหมื่นบาทโดยอ้างว่าเป็นส่วนแบ่งจากการล็อกล้อรถและใช้หนี้ที่ติดไว้แต่ก็ไม่มีการคืนเงินจำนวนดังกล่าวจนเมื่อปลายปี 2564 ได้มีการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเข้าร้องทุกข์เพื่อขอความช่วยเหลือกับผู้บังคับบัญชาของกองบังคับการตำรวจนครบาล 9 และกองบัญชาการตำรวจนครบาลรวมทั้งจเรตำรวจแห่งชาติแต่หน่วยบังคับบัญชาได้ลงความเห็นว่าเป็นความผิดวินัยไม่ร้ายแรงจึงได้ว่ากล่าวตักเตือนไปตามระเบียบแล้วและยังเห็นว่าตำรวจนายนี้ยังคงออกมาปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามปกติส่วนเงินที่ยืมไปก็ยังไม่ได้คืนแม้แต่บาทเดียว รวมถึงตนเองยังเคยได้รับหนังสือตอบกลับจากทางผู้บังคับบัญชาของนายตำรวจรายนี้ ว่าผลการรับความผิดของนายตำรวจดังกล่าว มีการระบุชัดเจนว่ามีการเล่นการพนันออนไลน์และไอซ์แต่ก็ยังสามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้ นอกจากนั้นยังมีหลักฐานว่าตำรวจนายนี้ได้นำรถบรรทุกมาขนของใช้ที่อยู่ในบ้านบางส่วนไปตกแต่งที่บ้านของตัวเองในจังหวัดสกลนคร โดยอ้างว่าเป็นการซื้อขายแต่ไม่มีการทำสัญญาหรือจ่ายเงิน และมีชีวิตที่สุขสบาย ซึ่งก็ต่างกับตัวเองที่ต้องมาแบกรับหนี้สินที่ตำรวจนายนี้ได้ทำเอาไว้ และอยากขอให้ออกมารับผิดชอบกับการกระทำของตัวเอง และอยากให้ผู้บังคับบัญชาลงโทษตำรวจนายนี้ที่มีหลักฐานพบว่ากระทำผิดดังกล่าว ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ